พ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาหับส้มส่องน้องอาเนย พี่น้องจ้ามาเบิ่งมาส้มน้ำกันว่า เขาสิเฮ็ดเมนูหยังให้ทีมงานบ่าวต่ายกินนี่เนาะ ว้าวพ่อน้องอาเนย
สบายดีป้าลุง นี่ของน้องอาเนย
โอ้เมนูเนี่ย
ได้ไก่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มาครบ พอน้องอาเนยล้นไผ่พี่น้องเอ้ย เอาต้มน้ำร้อนอีกยังนะ
หนึ่งเข่าเลย
เออ ทานเต็มเตาอยู่บ่
นี่
อืมอืมได้อยู่ หนึ่งเขาต่อพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแกงบ่สิแกงหรือสิเฮ็ดอะไรเอาเฮ้ย
แกงเอาเนาะ
อ๋อ
เมนูแกงไก่พี่น้อง
เป็นซีมือพ่อน้องอาเนยเด้อพี่น้อง
ถ้าตีมือไผมาเบิ่งมาชมกัน
<laughs> เบิ่งมาส้มนำกันพี่น้องเอ้ย
สิเป็นระบอแล้วพี่น้องเอ้ย
พอเนยเป็นพ่อครัวมันนี่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ว่าพ่อเนยคือบ่เฮ็ดกินว่าซั่นอ้าวมีคนเฮ็ดแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดเนาะเมื่อใด บ่มีคนเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่ครัวกินก็ได้ เพื่อนไผก็เนาะถ้าขึ้นมาหลายคนก็เต็มเนาะเพิ่นก็บ่ขึ้นมาแล้วมีคนเฮ็ดอยู่
แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
ลมก็แห้งๆพี่น้องเอ้ย เพื่อนไผพ่อใหญ่เราเล่เราเล่อยู่ <laughs>
หม้อนะครับ ยังเอาออกเลยนะ
หาหมออยู่ตารางมันตกมันไปข้างโอ้แม่นเล่เล่เล่ อ่าพี่น้องเอาเนยเผาให้มันเหลืองพี่น้องเอ้ย
นี่ไก่ตัวเมียเนาะพี่น้อง
ไก่ตัวเมียบ่
ไก่ตัวเมียเลย ไก่ตัวเมียพี่น้องเลย
<laughs>
มันมันสิมันเนาะมันกินข้าวใหม่เนาะ
แม่นซะบ่
ไก่จ้าพี่น้อง รู้ไหมว่า
อืม <laughs> แม่น้องอันเนยก็เฮ็ดอันนี้พี่น้อง สิแกงไก่ใส่หมากน้ำพี่น้องเอ้ยหมากน้ำแล้วก็หมากหมากผักเฮาแหละเนาะหมากผักแกงใส่ไก่หั่นแหละ กับมะฮุ่งมะฮุ่งเหิมพี่น้องเอ้ยสิแกงไก่ใส่มันนี่นะ เมนูแบบนี้คือสิแซ่บพี่น้องเอ้ยอุ้ยเผ็ดๆจักหน่อยเนาะสมเปรี้ยว เปรี้ยวหวานเผ็ดๆจักหน่อยแล้วอื้อสดอำลำกันพี่น้องเอ้ย เอามากับน้ำลายสิแตก ความแซ่บความนัวก็อยู่ในซีมือพี่น้อง เบิ่งไปส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อ ขอแรงมกแรงใจ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เขามาหับส้ม ช่องน้องอาเนยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ดูบรรยากาศทุ่งนานะพี่น้อง มาสิล้างน้ำข้างในก่อน
ตั้ง แตกแบบ
ไปดูก็แม่
เคียง
เอาเนยกับคั่วไก่พี่น้อง อันนี้ไก่ลาดพี่น้องบ่แม่นไก่บ่แม่นไก่พันธุ์เด้อพี่น้อง ไก่ลาดไก่หน้าเฮานี่แหละ <laughs> ของแซ่บของนัวก็อยู่ในไก่ลาด <laughs> พี่น้องเอ้ย ผักตอนน้อยๆเด้อพอเอาเนย พอเนยเอาใส่หม้อ
บ่ใหม่บ่
วิธีของแม่น้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อเป็นฝีมือแม่น้องอาเนยก็คักเบิ่งคักแล้ว พอน้องอาเนยไปแล้วเพิ่นจัดการให้เรียบร้อยเนาะเพิ่นผักเพิ่นหยังให้เฮา อันนี้คือเฮาสิแกงเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องมาขัวซะก่อนตำหัวสีไข่ใส่เนาะ ใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็มาขัวให้มันแห้งๆหอมๆจังเอาลงน้ำหม้อเดือดๆต้ม อีกเนาะ ขัวมันก็สิแก้คาวเด้อพี่น้องมันสิหอมแบบมันสิแซ่บหั้นเด้พี่น้อง อันนี้เป็นวิธีของแม่น้องอาเนยเนาะวิธีทำอาหาร ขัวเนื้อไก่ก่อนให้มันสุกๆหอมๆก่อนใส่หัวสิไข่นี่ หอมๆแล้วโอ้ยหอมขึ้นมาเลยพี่น้อง แม่น้องอาเนยใส่น้ำปลาแดกลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาแกงไก่เราต้องใส่น้ำปลาแดกนำเนาะหน่อยหนึ่ง แม่น้องอาเนยตองแล้ว ขัวใส่กันจังสิหอมๆ อันนี้คือเนื้อมันแบบมันสิสุกแล้วพี่น้องเอ้ยหอมแล้วแต่เราสิต้มต่ออีกเราบ่แม่นว่าเราสิแกงโลด ขัวคือว่าหมายถึงว่าบ่ให้มันคาวพี่น้อง ให้หอมให้แซ่บให้ความ ความแซ่บความอร่อยว่าซั่นซะเนาะ นี่ก็หม้อพดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแม่น้องอเนยก็สิเอาลงแล้วเนาะ ให้น้องอเนยเปิดเป็นตากล้องเองพี่น้องเอ้ยจังไดแหละขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นั่นก็สิเทลงเลย อืม เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้คือแม่น้องอาเนยสิ ใส่ข้าวเบื่อกับบักพริกลงไปพี่น้องเอ้ยแม่น้องอาเนยสิตำใส่แกงอะไรพี่น้อง เมนูตำบักพริกนี่คือสิบ่เข้าตาอีกกันตอนคือตอนนั้นนะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้อง พี่น้องปลอดภัยพี่น้องบ่เข้าตามานี่เนาะ <laughs> ปลอดภัยดีเด้อป้าลุงเด้อ พี่น้องนี่ก็เตรียมไปใส่โขกเนาะ แม่น้องอาเนยก็ใส่บักพริกลงไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ความแซ่บความนัวก็อุ้ยไก่สมามันโพดโพพี่น้องเอ้ย อืมเพราะว่า เพิ่นกินข้าวในหน้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพราะว่าแล้วข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินข้าวที่หล่นเหี่ยแล้วเนาะก็เลยอ้วน ทำที่แซ่บทำที่นัวพี่น้อง นี่ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ แม่น้องอาเนยก็สิมาเบิ่งผักพี่น้องเอ้ย ผักกาดนี่แหละ สบายดีพี่น้อง โอ้ซื้อบักแตงมาตำสู่สางกินพี่น้องเอ้ย น้องหนัดกับน้องอันข้ามไป ตลาดบ่ไปซื้อบักแตงกับหัวผักมาให้แม่ใหญ่ขั้นสมนำเนาะ พี่น้องเอ้ยจะใส่ใบผักบัวนำพี่น้องกับผักกาดซ้อมพี่น้องเป็นดอกอันนี้พี่น้อง นี่นี่นี่ พี่น้องเอ้ยจะใส่ น้องอาเนยกัน หั่นผักกันยังเป็นเป็นแม่ครัวพี่น้องมานี่ แม่น้องอาเนยเป็นแม่ครัวได้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลมแห้งพี่น้องเอ้ยจักปมจักยังปึกสึกปึกสิก มัดเรียบร้อยเลยพี่น้องแต่ว่าลมแห้งก็ซึ่งฟางมาคือเก่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าถือสาพี่น้องกันเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าไปแต่กินแท้แม่น้องอาเนยเฮ็ดจังได๋นี่นะว้า
แม่น้องอันนี้ก็นี่นี่ สิเอาหมากอันหมากน้ำก็มาหุงเหิมลงเลยจ้า
น่ากินจังเล
หมากผักหมากผักพี่น้อง
ย หมักผักบ่เฮ้ยเอาอยู่ไสเนี่ยเฮือนตัวนะ
หมากผัก เอาในต้นมะขามในเฮือนก็มาหุง
เฮือนแม่น้องเนยโอ้มีหมักผักอีกไป
ก็มาหุงเหิมหมากเดียวนี่แหละกำผ้า
ไปลักปลูกไว้ตอนไหนเนาะ
หมากผักกำผ้ามันใหญ่จื้นปลูก
โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ยป้าสีสันบันเทิงน่ากินน่ากิน
ไก่มันมันได้
บ่ไก่จักตัวนี่นะ
อืม ไก่ตัวเดียว
ว้า
แต่ว่าเราใส่เครื่องลายมันคือเต็มหม้อพี่น้องเนี่ยมาพอกันกิน
<laughs> เฮ้ยโอ้ยแซ่บเลยเฮ้ยนะไก่ก็มีอยู่ตอนเห็นว่ากันได้เนาะ เว้ากับบาปสร้างเฮาหลายเฮ้ย
นี่ <laughs> เอาไปกินอิ่มเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เบิดหม้ออะไรสิยกให้เพิ่นไปเลยนี่
แม่นแล้วนะอืมอยู่แต่กินเลยเด้ แซ่บๆพี่น้อง
ฟังเตรียมกินข้าวเด้อจ้า เมนูสิแล้วแล้วเด้อนี่เด้อ เปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิคนให้ปลาลุงเบิ่งก่อนว่าเมนูของแม่เอาเนยนี่เป็นตากินอยู่บ่โอ้โหพี่น้อง แกงสมักผักกับหมักอันหมัก หมักหุ่งพี่น้องเอ้ยหมักละกออะไรหมักหุ่งเท่านั้น เปื่อยเลยพี่น้องไก่กับเปื่อยเปื่อยพี่น้องเอ้ย นี่นี่คือผักพี่น้องเอาเนยสิเอาลงพี่น้อง ใส่ลายเมนูพี่น้อง ความแซ่บความนัวมันจังสิได้แซ่บๆ ใบแมงลักเฮาก็เหี่ยวนิดจักหน่อยแต่ว่าหอมพี่น้องเอ้ยลงไป <laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาคนมาน้องอาเนยก็สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยได้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆสบายดี